สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวด รุ่นมหามงคลพิมพ์ใหญ่เดี่ยววานร้อยแปดหลังฝังพระแดงของวัดมงคลออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นำมาได้ดูชมนะครับความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติความหนาของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ สังเกตที่องค์พระก็จะมองเห็นมวลสารเนื้อว่านชัดเจนนะครับประกายที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับองค์พระ ก็เป็นการเพิ่มเสน่ห์กับองค์พระนะครับ รายละเอียดมิติความหนาของพิมพ์พระนะครับก็จะมองเสียนขององค์พระมีลักษณะ หนานูนมองเห็นร่องลึกร่องเส้นที่หน้าผากชัดเจนนะครับ ตาทั้งสองข้างเป็นลงเป็นร่องลึกนะครับจมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างนะครับ ลักษณะมิติความหนาของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาหนานูนนะครับมิติความหนาของต้นแขนขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติ มีลักษณะเป็นสันหนานูนพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องเหนือฝ่ามือนะครับสังเกตมิติความหนาของสังกติหนานูนชัดเจนนะครับ ความคมชัดความลึกของร่องจีวรริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายนะครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้ายฝ่ามือขวาประสานฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องฝ่ามือชัดเจนนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายหงายขึ้นครับก็จะมองเห็นมิติความหนาของฝ่าเท้าซ้ายหนานูนชัดเจนนะครับ ลักษณะของเข่าขวาหนานูนมนก็จะมองเห็นร่องจีวรหรือจีวรที่บริเวณเข่าขวาชัดเจนครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวานะครับปลายเท้ามีลักษณะปลายแหลมนะครับ ลักษณะของเข่าซ้ายหนานูนก็จะมองเห็นร่องจีวรหรือจีวรที่บริเวณเข่าซ้ายชัดเจนนะครับ ที่บริเวณฐานขององค์พระนะครับฐานบัวคว่ำบัวหงายก็จะมองเห็นมิติความหนาของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับลักษณะร่องลึกของกลีบบัวนะฮะ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอมันก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะเพิ่มรายละเอียดการมองเห็นมิติความลึกของ พิมพ์พระนะครับ แต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดความลึกของพิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะฮะ ดูแล้วก็เพลินกับรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดนะครับ ที่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ มวลสารนี่จัดจ้านเต็มองค์พระไปหมดครับประกายที่เกิดขึ้นจาก มวลสาร ผงแร่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ มองจากด้านข้างนะครับก็จะมองเห็นมิติความหนาของ พิมพ์พระนะครับแล้วก็ลักษณะรายละเอียดที่บริเวณขอบด้านข้างของ องค์พระนะครับ ลักษณะขอบก็จะมีลักษณะเรียบนะครับ ขอบก็จะมีความคมนะฮะ ประกายที่เกิดขึ้นจาก มวลสารผงแร่ศักดิ์สิทธิ์ที่ต่างๆนะครับ จะเป็นลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระแล้วก็ รายละเอียดที่บริเวณใต้ฐานขององค์พระนะครับ ประกายที่เกิดขึ้นก็ เพิ่มเสน่ห์ให้กับองค์พระนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับก็จะมีการปั๊มยันตัวอะลงไปนะครับปั๊มลงไปที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ ความคมชัดของยันตัวอะนะครับ ที่ด้านหลังก็จะมีการฝังพลอยแดงลงไปที่ด้านหลังนะครับลักษณะขนาดของพลอยแดงแล้วก็จำนวนพลอยที่ฝังลงไปก็จะมีลักษณะขนาดแล้วก็จำนวนแตกต่างกันไปนะครับ มวลสารจัดจ้านเต็มองค์พระไปหมดฮะ สำหรับพลอยก็สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังขององค์พระนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ สำหรับพระหลวงพ่อทวด รุ่นมหามงคลก็เคยทำคลิปมาแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้มีโอกาสนำเอา พิมพ์ใหญ่เนื้อว่านร้อยแปดหลังฝังพลอยแดงนะครับนำท่านได้ดูได้ชมนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ